เอานี่ทำอะไรเนี่ย
ผมกำลังจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ครับ มันคือน้ำสลัดจากดักแด้ เพื่อส่งโครงงานของมอเกษตรครับ
น้ำสลัดจากดักแด้
ใช่ครับ
แล้วน้ำสลัดธรรมดาเนี่ยเขาทำยังไง
น้ำสลัดธรรมดาเหรอ มีส่วนประกอบคือน้ำมันพืชครับ หรือน้ำมันถั่วเหลือง แล้วก็จะมีไข่แดง แล้วก็จะมีเป็นน้ำส้มสายชูกับน้ำมะนาวครับ
แล้วทีนี้เราจะทำไงให้มันดีกว่า
เราทำให้มันดีกว่า โดยการที่เราเพิ่มโปรตีนจากดักแด้เข้าไป แล้วก็มีการปรุงแต่งรสชาติเพิ่มนิดหน่อย
สีที่ออกมามันจะเป็นสีอะไร สีขาว หรือว่าสีน้ำตาล
จากที่ผมทดลองมันจะออกเป็นสีนวลๆครับ สีขาวออกเหลืองๆนิดหน่อยจากน้ำมันแล้วก็ไข่แดง
เอาไปดูหน่อยดิ
ได้สิครู ของดี ดักแด้ signature ประมาณหนึ่งร้อยกรัม น้ำเลมอนของดี แล้วก็ไข่แดงนะครับ ปรุงรสเล็กน้อย แล้วก็แต่งกลิ่นพริกไทย แล้วเราก็จะมาปั่น อ้าว ลืมกดสวิตช์ผมว่าได้ละ
เฮ้ย มันก็น้ำสลัดนี่หว่า
ก็ถูกแล้วครู เพราะว่ามันคือน้ำสลัด แต่มันมีส่วนผสมของดักแด้เพื่อเพิ่มโปรตีน
โปรตีนขนาดไหนไหนลองดูสิ เฮ้ย work
มันก็ต้องแบบนั้นอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันคือผลิตภัณฑ์ที่จะทำไปสู่ future food ได้ครับ สวัสดีครับ ผมนายวิพัฒน์ ดำริชอบครับ
ผมนายมงคลแซ่อึ้งครับ
พวกเรามาจากโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยครับ และโครงงานของพวกเรามีชื่อว่าน้ำสลัดดุกดิก
จากแตะ
ดักแด้ครับ ที่มาและความสำคัญของโครงงานพวกเรานะครับ เนื่องจากปัจจุบันได้เริ่มมีการสนใจสำหรับเทรนด์ในการทานอาหารเพื่อสุขภาพ และส่วนใหญ่เลือกที่จะทานสลัดครับ หรือการทานโปรตีนทางเลือกสำหรับผู้ที่มีการออกกำลังกาย เราจึงได้มีความสนใจในการนำดักแด้มาทำน้ำสลัดผลการดำเนินโครงงานนะครับ เราได้น้ำสลัดดักแด้ที่เป็นสูตรใหม่ มีส่วนประกอบของโปรตีนที่สูงกว่าน้ำสลัดโดยทั่วไป และมีกรดอะมิโนจำเป็นสำหรับผู้ใหญ่และทารก โดยนำมาจากการวิจัยต่างๆ ที่ได้ศึกษาตามบทวิจัยในอินเทอร์เน็ตครับ โดยหลังจากการที่ได้ทำน้ำสลัดดักแด้นี้ยังคงมีรสชาติที่กลมกล่อม และสามารถรับประทานคู่กับผักสลัด หรือจะนำไปรับประทานคู่กับเมนูต่างๆ ซึ่งนำน้ำสลัดส่วนนี้ไปเป็นซอส dip คู่ เช่นสเต็กได้ครับ และสำหรับวันนี้พวกผมขอขอบคุณครับ